วันนี้มาอยู่กับเด็กน้อยเซียนไก่แจ้นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำสอนวิธีให้กับไก่ทำไงให้ไปแข่งได้นะครับ ดูนะครับนี่นะครับมีชื่อว่าเจ้าทองนะครับ ผมจะเอามันไปขึ้นสองราวนะครับ นี่นะครับเจ้าทองนะครับ ทองทองทอง ดูนะครับ ผมก็ทำตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ครับเพื่อ นี่ครับยักษ์ ทองยักษ์ ยักษ์ทองยักษ์ เลอะ ยักษ์ทองยักษ์ เลอะ ยักษ์ เลอะ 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 เลอะยักษ์ ทองยักษ์ เลอะ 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 เลอะสามดอกกันนะครับสามดอกกันนะครับ เลอะยักษ์ ทองยักษ์ เลอะ มา ยักษ์ทอง เลอะยักษ์ทองยักษ์ เลอะมา สี่นะครับสี่ดอกกันนะครับยักษ์ทอง ยักษ์ เลอะ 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 ยักษ์ทองยักษ์ แล้วทำยังไงนะครับให้ว่ากี่ดอกก็ได้นะครับแต่ผมก็จะเอาเพียงแค่6 ดอก เลอะมา ดอกที่ห้ามา เลอะ นี่ดอกที่ห้านะครับดอกมาดอกออกมา ทองยักษ์ เลอะ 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 มา เลอะ ถ้าเขาบอกดอกก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่เป้าหมายของคุณคุณจะให้ไก่ขันกี่ดอกนะครับมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ในเมื่อเราให้ไก่มันมาขึ้นเราเสร็จแล้วแล้วก็ จับมันเข้าค้อมนะครับ ถ้าใครไม่มีค้อมก็ ใส่กรงก็ได้นะครับ ผมจะเอาใส่ค้อมนะครับ ผม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวถ้าอีกเดือนสองเดือนเนี่ยผมจะประกาศเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปช่องกับลูกของไอ้เจ้าทองนะครับ สนใจได้นะครับไอ้ตัว ละ ตัวละไอ้ ตัวละ10 บาทนะครับสองคู่หนึ่ง ไอ้คู่นึงก็20 บาท เป็นลูกเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้าวมากินก่อนดีกว่า ประมาณ1 กำมือนะครับผมเนี่ยตอนนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ
แบบนี้โมผมก็ขายนี้
นี่นะครับแล้วก็ผมใช้ตอนเมียด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูเจ้าสายันนะครับเจ้าสายัน สายันเป็นไก่ต่อผมนะครับ
ตั้งยาแม่ที่อยู่
สายันสายัน เขารู้นะครับว่าผมจะให้ข้าวตรงนี้ทุกวันนะครับ ผมจะให้น้ำเจ้าทองนะครับแล้วก็เจ้าสายันนะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลย แล้วถ้าอีก 2-3 เดือนเนี่ยผมจะประกาศขายลูกไอ้เจ้าทองนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปแจ้งเตือนนะครับผม ว่าไอ้เจ้าลูกทองไอ้เจ้า ลูกของไอ้เจ้าทอง จะขายวันไหนอะไรตอนไงนะครับ นี่นะครับแล้วก็เทให้เจ้า ทองกินนะครับ เทเข้าไปนะครับ มาตรงนั้นก็ตามด้วยเจ้าสายันนะครับ
เยอะมากปันตุนไม่ได้ป้ากัน
เจ้าสายันก็รู้นะครับ แล้ววันนี้ แล้วผมก็เตรียมลังนี้นะครับเพื่อไปคุมไอเด็ดไอ้ทองนะครับ คือแบบว่าถ้าผมกลับมาจากโรงเรียนผมก็จะทำแบบนี้เหมือนกันบางวันนะครับ แต่นี่ผมไล่ผมไปเล่นบอลไงครับ ผมไปเล่นบอลไงครับแล้วก็ไม่มีโอกาสทำแบบนี้เลย แล้วก็วันนี้ขอไข่ไอเด็กน้อยเซนไก่เจ้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ